สวัสดีค่ะ ชีวิตติดครัววันนี้ขอเสนอเมนูไข่ตุ๋นห่อหมกทะเล ปกติเห็นแต่ห่อหมกแบบย่างๆวันนี้เจ๊เลยมาทำแบบตุ๋นค่ะ รับรองว่าอร่อยไม่แพ้แบบย่างแน่นอน ถ้าใครพร้อมแล้วก็มาจดวัตถุดิบตามเจ๊แล้วลงมือทำตามกันได้เลย มาขั้นตอนแรกกันเลยค่ะ เริ่มที่นำหมึกมาหั่นแว่นให้เป็นชิ้นขนาดเท่าๆกัน เมื่อหั่นเสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนนะ นำกุ้งขาวแกะในส่วนของเปลือกออกจนหมด แล้วผ่าหลังกุ้งค่ะ ทำตามเจได้เลยนะทุกคน เสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนค่ะ นำใบมะกรูดฉีกเอาแต่ในส่วนของใบ แล้วนำก้านมะกรูดทิ้งค่ะ จากนั้นก็พับใบมะกรูดแล้วซอยให้เป็นเส้นเล็กๆไว้สำหรับโรยหน้านะ นำพริกชี้ฟ้าแดงหั่นแบ่งครึ่งเป็น2ส่วน แล้วผ่าครึ่งเอาในส่วนของเม็ดพริกออกค่ะ จากนั้นก็ซอยให้เป็นเส้นเท่าๆกัน เมื่อเสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนนะทุกคน ต่อไปมาขั้นตอนการทำไข่ตุ๋นห่อหมกทะเลกันค่ะ นำไข่ไก่ตอกใส่ภาชนะ เจใช้6ฟองเลยค่ะ แน่นๆ ตามด้วยพริกแกงแดง ปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำตาลมะพร้าว แล้วตีส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ เอาให้พริกแกงไม่จับตัวกันเป็นก้อนและเนียนเป็นเนื้อเดียวกันกับไข่ไก่เลย ใส่กะทิลงไป แล้วคนให้ส่วนผสมเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะ จากนั้นก็เทส่วนผสมลงภาชนะที่เตรียมไว้สำหรับนึ่งค่ะ เจนแนะนำว่าถ้าเป็นถ้วยกระเบื้องหรือถ้วยสังกะสีจะนำความร้อนได้ดีค่ะ จากนั้นก็ปิดฝานึ่งรอบแรกอยู่ที่ 20 นาที เมื่อหน้าไข่ตุ๋นเริ่มสุกก็วางกุ้งและหมึกที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปค่ะ แล้วนึ่งต่ออีก 10 นาที แล้วยกออกจากเตา โรยหน้าด้วยใบมะกรูดที่หั่นเตรียมไว้ และพริกชี้ฟ้าแดงค่ะ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อย อร่อยถูกปากรสชาติถูกใจแน่นอนเจรับประกันค่ะ ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจ ชีวิตติดครัว IG TikTok ติดคุกกิ้ง และกด Subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ